ครับ นี่คนนำทางครับปั๊ม
สีแดงมีคนซื้อไปได้
เจอกันปตทครับปตทหางดง
สีเหลืองน่าใจกันเองอ่ะ
รถกล่องกันอยู่ปุ่นครับ ไอ้นี่ถอยของตีนไม้ครับ ไอ้ปุ่นถอยเกือกไม้เกาะไม้ จอดพักกันนะครับ บัมไหนก็บัมไม่ซอดตังครับ
ทางเดียวอ่ะ
มีสมาชิกครับ <laughs> ครับวันนี้มาถึง11กันครับ
ไม่ใช่ตรงนี้ไง
มะม่วน ตังวันนี้บอกโหดแล้วไปครับม่วน
เนี่ยเนาะหน้าคุณเนาะ
เลยครับ
ผมว่ามันจะมี
นี่วิดีโอครับป๋าครับ
ได้
แล้วนี่ location ตรงนี้เหมือนกันหมดละ
โอ้ยังไงไหนไม่กดซี่
โอ้ยังบลังแตกแล้วครับ
ยี่ละแจ๋วยี่
โอ้ยังให้แข็งเลยก้า
เติมมาไหนไปอย่างน้ำนองอ่ะ แข็งแล้วไปอ่ะ
รถเนี่ย
มาเลย
มันจะเปื้อยเหรอ
ครับตรงนี้สุดๆแล้วครับ ดูรถไลโอครับ โอ้ ใช่ทางหรือเปล่าครับเนี่ยโอ้โห นิ้วไปเป็นกันแล้วครับ ครับโอ้เส้นทางครับ จะไปได้ครับเนี่ย เล่นเปิดครับ มาแล้วครับ
ลืมบอกออกขวา ออกขวามาออกขวามาครับ
โอ้ยมาเดี๋ยวผลละเลย
ซ้ายไปทางซ้ายหัวเลย
มาเลย ตายาตายาเลยตายามาเลย โอ้โอ้ โอ้ มาเลย มาแล้วครับ เชสาพีมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้ ฮ่าฮ่า มาแล้วครับ เฮ้ย เอาป่าลงครับ ป่าจะปักครับ โอ้ เอารถหน่อยครับ ตายาให้ตายาพี่ ป่าเขาครับ ป่าเขาจะไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ครับแล้วเตียวครับ ครับ มาเลยพี่ครับจำมาเลย โอ้โห ปนอย่างไรนะครับ แง่หวานครับ แง่หวานเต็มแว่นครับ ครับกูแฝดลงมาแล้วครับ ให้ท่านเหมืองอ่ะ จมมาแล้วจมมาแล้วครับ ระวังหวานมันป่าครับท่าน ป่าไทยแง่หวานเป็นปุ๊ก
แย่มาตัดแย่เว้ย
เอาละครับ ไอ้ท่าน เหมืองอ่ะมาแล้วครับ เอาละมันมาไปนะครับตอนนี้ ติดเบอร์ของแต้มไหมครับ มาแล้ว ไปแล้ว โอ้ สุดๆครับนะครับพอครับ แล้วแหละแล้วแหละครับ ไปต่อครับ มาปั่นคลิปเบิร์กกันเรื่องกันครับมาเนี่ย ห้องขอล่องควายนอน มาครับ
โอ้รับมาแล้ว
เอา เอามารอน้องบัมครับ คนนำทางทีมนี้ครับบัมครับ เยี่ยมครับ สุดๆครับนะครับโอ้ โหครับวันนี้ฉลองบูธใหม่
สามสี่แล้วนี่ ของรถเองนะก็
อ้าว เกียร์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  สู้หน่อยสู้หน่อย รับปลาอะไรรับ มาแล้วครับ ครับ ฮ่าขึ้นบนเลยขึ้นบนไงวะ มาเป็นทางมาแล้วครับ มาแล้วรอดจากการไต่สันเขามาแล้วครับ ทีมงานสารพีครับวันนี้
เหมือนกันหมดอ่ะ
ผู้ประสานงานเคสารปีครับ
เหมือนกันหมดอ่ะ
ไปคนต่อไปครับ โจ้ห้าล้าน มาแล้วโอ้ รถแหงครับโจ้ครับ
โอ้ยไข่ล่ำเหลือ
โอ้ยตัวเขานักหนามามันรุนอ่ะ
อะไรลึก
ตัวแปลงห้อยฮะเขาบอกเบิร์นยางมันเป็นห้องเหรอน่ะ
เล่นมาได้ไหล
เพชร
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะได้ไรเล็บลงมา
โอ้พอเสียงเครื่องบินครับบ่บือ ไหวแล้ว
ครับตอนนี้เอาลงมากันนะครับ
ปิดทริปแล้วยังครับ
มาปิดทริปกันที่ร้านข้างชลประทานนะครับ ครับ
จับจังเนอร์
นะครับจ้างมาเป็นโขงแล้วครับมาเป็นโขงเลย
นั่งนี่เดี๋ยว
อะไรมันใกล้ๆกันนะโจ้อะ
เอาอย่างละสองครับ ครับ
ไปให้เขา น้ำจิ้มไปน้ำจิ้มไปโอ้ว่างไงล่ะ แล้วเอาเบียร์ให้กรอบกินแล้วครับพี่ชอบอัน เป้าหมายต่อไปเนอะของผม
ครับนี่ครับ
แต่ยูริว่ะพี่มันโห
โอ้พูดนะครับ
คนก็จะเหมือนเปิ้ล
ลูกโดด
ครับไข่ครับ
ครับไข่ครับไข่กรอบๆครับ นี่โดดนี่ลูกโดด อ้าวจอนต้มมาแล้ว โจ้กำลัง ระบายควันอยู่ครับตอนนี้ครับ
บ้านน้ำเหรอ
ครับสมาชิกเราวันนี้ก็ต้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ตามเป้าครับมาเด็ก
มาเด็กครับมาเด็กมาเด็ก คนมาเด็กครับวันนี้ครับ
ไม่เด็กไม่เด็ก
ครับวันนี้มาได้ใจไปฉายแล้วครับวันนี้ครับ วันนี้ ไอ้กรอบมันเตรียมไว้ฉายมันจะดีมาได้ใจสักคำ
อันนี้น้องใหม่น้องใหม่
อ๋อ
ไปได้ไปลงสี
เอาให้เต็มตัวแล้วกันแล้วกันเถอะ
นี่ครับเบื้องหลังแต่ละคนครับเบื้องหลัง
เบื้องหลัง
อันนี้เขาแข่งกัน
เบื้องหลังเนี่ย
โอ้อันนี้ทำลายฟุยครับนี่ครับ
โชว์นี่
อันนี้กู้นี่ขึ้นชกได้เลยครับเนี่ยต้องนี่ครับ
เพื่อมวยสูสี
ก็ แน่นอนครับ
แก้ว
อันนี้ลูกอินเดียมาแต่ว้านี่ครับเนี่ยลงเครื่องมาแต่ว้านี่
สดไปเลย
นี่เบื้องหลังแต่ละคน
โอ้จับเดือแล้ว
หัวมากกี้ผมต้องสั่งต้มแซ่บมาก็ได้อ่ะพอขอไปส้มมา
วันนี้เป็นทริปนี้ร้านนี้เป็นร้านแนะนำนะพี่ ต้องแวะนี่ต้องแวะ
นี่ครับ
พี่ตะกี้จ้างจมผมลากรถเวยว่ะ เชือกรุดกลาง
ว่าแม่หมุกมึงว้าแจ้งไปแจ้งกับไปหมุกแล้วมึง
หมุกเลย
ลากกระโดดไปแจ้งเหี้ยละแก ลากลง กลัวก็ได้ยิงลง
เลยหายป่ะก็ต้องโม่งนะ ยี่ได้รอบมันมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนต้องไป
ลักลินเลยลักลินขนรินขนริน ขนรินครับดอ
ไปยังเบียร์ชัก
โอเคนะครับ
เจ้าภาพมันเกิดเจ้าภาพ
ฮะโอ้เจ้าภาพทั้งหมดครับ
ขอบคุณครับ
เบอร์เดย์เบอร์เดย์เบอร์เดย์
เบอร์เดย์เบอร์เดย์เบอร์เดย์
บัตเตอร์บุญพูดอะไรเนี่ย
เนี่ยวันเกิดโจ้เอานี่โจ้เป็นเจ้าภาพเองครับนี่ครับ เจ้าภาพโจ้จัดการเลยนะจ้างมาเป็นโครงละเป็นอย่างละ ครับสมาชิกเราวันนี้คืนเคงครับวันนี้บัดดึกก็บัดดึกครับ บัดดึกครับคืนเคงคืนเคง พอดีพอดีเลย
พอดี
ครับผม
แก้วพอดี
ที่บ้านนี่มาโดนเมียละ
จบ
ได้โดนครับเมื่อกี้
จบที่แคบไข่เนี่ยครับ ผู้มาเดี๋ยวเนี่ยครับตอนนี้มาถึงแล้วครับปิกกันแล้วครับ รถขึ้นรถแล้วครับ
ดีกว่า
ไอ้ปิกแล้วกัน ปิกแล้วกัน
ยัง ผมเข้ามาง่ายๆว่ะติดตามว่ะ
ตอนนี้บัดดึกเนาะ โอเคเนาะ โอเคเนาะแม่ ม่วนม่วนม่วน
ม่วนม่วน
วันนี้เป็นไงครับ ไปเนาะโอเค ครับมาถึงที่นี่กันแล้วครับ <coughs> ใหญ่ ปิกบ้านปิกจองกันดูสภาพแต่ละกันครับ
โอ้
นี่ก็มีกันลากหนึ่งกันครับนี่ครับ ลากหนึ่งกัน ลากหนึ่งกันครับวันนี้ครับสีสันสีสันครับวันนี้
ไหน เข้ากันเลย
ครับ
อ๋อเอากระต่ายใจ
นั่นแน่นั่นแน่
ไปแจ้งแล้ว
ครับ
แยกกับมึง
แต่ละกันแต่ละกัน ในเบื้องหน้าเบื้องหน้า ครับ
มาถึงที่เข้า
ตอนแรกร้อยแจ้งไปกับพึ่งแล้วนะ
มาที่เก่า
นะอย่างเหรอ
ก็เลยอยู่ไหนแบบนี้
ตอนนี้เป็นไงว่าสู้น้ำได้หรอครับสู้น้ำได้หรอครับ
สบายสบายครับ นมๆครับวันนี้
ครับนี่ครับเบื้องหน้า
แต่ลงน้ำดับตลอด
รถพี่ไม่ยังหรอ
นะครับกันนี้ครับ บอกว่าสู้น้ำสู้น้ำวันนี้ ล้อแน่จุ่มเป็นดับครับวันนี้ครับ
เย็นน่ะเว้ยเนี่ย
ล้อแน่จุ่มดับเลยลงกาวเลยครับ นี่ครับนี่
แท็บมันกัน
นี่หัวหน้า นำทริปของวันนี้ครับ หัวปูของวันนี้
โอ้โหสกรรมได้
ครับนี่ครับ นี่ เด็กดื้อครับเด็กดื้อ ครับเด็กดื้อเด็กดื้อ เด็กดื้อครับ วันนี้ผ่านครับวันนี้ผ่านเลยครับวันนี้ผ่านด้วยความสวยงามครับ
ครับไอ้ครับ
กินเบียร์แล้วกินแล้ว
1 2 3
พอแล้วเนาะ
เอาละพี่
เอาเนาะมาให้พอดีเนาะวันนี้เนาะ
เอาเพื่อแม่บ้านชื่นใจ
ใช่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  มาประทัดครับสบายนะวันนี้เนาะ
ไม่ได้กับมวยยก12ตลอด
ชิวชิวโอเคโอเค
ไม่ได้กับมวยยก12ปียก7ต้องพี่เขาชื่นใจห้องอ่ะ
ชื่นใจแน่นอนครับวันนี้ครับ ไอ้ก่อนไปแล้ววันนี้มาได้วันหนึ่งเลยวันนี้เนาะ
โอ้วันนี้มาได้ใจไฟฉาย
ได้ใจไฟฉายเลยมีก็มาได้ใจเนาะ
ก็มาได้ใจ โอ้ยังอยู่
ครับนะครับวันนี้เตรียมมาพร้อมครับยังอยู่ครับนะครับอยู่ปืนเบาะนะครับ
แขนไม่ใจอยากพกใหม่สักคำมาได้ใจสักคำ
มีดมาได้ออกจากฟักเลยวันนี้
ออกอะ
ฮะ
ออกกำอะ
จะเอากำครับจะเอากำ
ออกตอนได้ขนาด
ช่วงที่ลมโป้ลมแรงเลยลมแรงเลยเอาไปบัน
ครับตอนนี้
ไปบอก
ไป
เนี่ยกับตาแดงเอาไปไหน
โอเคเนาะหมูเฮา ถึงที่หมายกันทุกคนแล้วครับนี่ครับเบื้องหลังครับนี่คือ นี่ครับเบื้องหลังครับนี่ครับ
กินอ่ะ
กึ่งกึ่งมาครับเบื้องหลัง
มันจะที่ไหนอ่ะ บาทครับ
นี่แม่กินยำนี่ไก่สารปีดิอ่ะ
โอ้ยยำที่ไก่เพื่อน
ก้อยไปแล้วกันพี่